สวัสดีค่ะพี่น้องคะวันนี้สวนข่าเกษตรแดงใหญ่ของอำเภอนาเยียนะคะ มีการจะปลูกข่าอีกเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะหลังจากส่งแล้วนะคะ ทางสวนก็จะเอามาปลูกนะคะ จะคัดแยกแต่ตัวบ่งามค่ะพี่น้องคะคัดแยกตัวบ่งามนะคะ มาปลูก ในหนึ่งกล่องก็จะมีแบบนี้ค่ะพี่น้องคะตัวนี้ยี่สิบสองหลุมปลูกนะคะ รวมอยู่ในหนึ่งกล่องค่ะพี่น้องคะราคา หนึ่งพัน บาท แถมเสื้อแขนยาวหนึ่งตัวนะคะสำหรับกล่องละ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่น้องคะแถมเสื้อแขนยาวตัวหนึ่งค่ะกล่องละห้าร้อยบาทก็จะมีอยู่สิบหลุมปลูกนะคะ แต่ละหลุมปลูกก็จะมีอยู่สองต้นสามต้นนะคะ ร่วมกันอยู่ในหนึ่งกล่องค่ะพี่น้องคะห้าร้อยบาทนะคะ จะได้สิบหลุมปลูก พี่น้องสั่งเข้ามาบ่ต้องห่วงค่ะ ว่าจะสินค้าจะบ่ตรงปก ตัวนี้จะเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่นะคะ จะแตกต่างจากข่าตาแดงนะคะ หรือว่าข่าตาแดงน้อยนะคะ ทางอีสานจะเอิ้นข่าแดงน้อยนะคะข่าแดงน้อยนี่ความแตกต่างแตกต่างระหว่างใบนะคะ ใบจะเรียวนะคะ เรียวความสูงสูงเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะ ความสูงก็จะสูงเหมือนกัน แตกต่างอยู่ที่ใบ ใบจะเรียวนะคะ ลักษณะลำอ่อนเพิ่นเพิ่นจะเป็นเส้นนิดนึงนะคะ จะเป็นเส้นแล้วก็จะเหนียวกว่านะคะข่าเกษตรแดงใหญ่นี่จะบ่เหนียวนะคะ ใบจะกว้าง คือข้อแตกต่างนะคะ รสชาติจะบ่เผ็ดคือข่าแดงน้อยนะคะ พี่น้องค่ะ หลายคนยังบ่เข้าใจในเรื่องของคำว่าข่าค่ะพี่น้องค่ะ มีข่าแดงน้อย ข่าน้ำ ข่าป่า ข่าลิง ข่าลิงนี่ก็จะเป็นข่าน้ำสำหรับภาคอีสานนะคะ ทางอีสานมันจะเอิ้นข่าน้ำ เอามาใส่ตำแจ่วนะคะ เฮ็ดน้ำพริกก็ได้ค่ะพี่น้องคะ แต่แล้วแต่ละพื้นที่ที่จะมีการ อ่า ปรับปรุงในเรื่องของอาหารนะคะ จะบ่คือกัน แต่ว่าเรื่องของข่านี่ การนำไปใส่ในวัตถุดิบค่ะพี่น้องคะ จะเหมือนกันนะคะ เฮ็ดพริกแกงเฮ็ดหยังก็ได้ ใส่ต้มยำเหมือนกันนะคะ แต่จะต่างจากรสชาตินะคะ ข่าเหลืองนี่ก็จะออกรสชาติอีกแบบหนึ่งหอมนะคะ แต่จะบ่เน้นกินหน่อ แต่ว่าหน่อก็กินได้เหมือนกันค่ะพี่น้องคะ หน่อกินได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่าจะเอาข่าประเภทใดนะคะ สำหรับข่าเกษตรแดงใหญ่ของอำเภอนาเยียนะคะ การจัดส่งมีอยู่เรื่อยๆนะคะ มีตลอดทั้งปีค่ะพี่น้องค่ะ มีตลอดทั้งปีนะคะ สวนข่านาเยียนี่ส่งตลอดทั้งปีค่ะ พี่น้องโทรหาได้เลย โทรเช็คสินค้าว่า ตอนนี้ยังมีข่าบ่นะคะ พี่น้องคะ โทร โทรล่วงหน้านะคะ จะเดินทางมาเบิ่งสวนมาชมสวนค่ะ พี่น้องคะ โทรหานะคะ โทรหาล่วงหน้า เพราะว่าทางเจ้าของสวนเพิ่นบ่ค่อยมีเวลานะคะ ก็จะมีเวลาแต่น้องๆอยู่สวนนะคะ ปลูกหรือว่าขุดฐานนะคะ เจ้าของสวนเพิ่นก็เลาะแปลงสละค่ะพี่น้องคะ บ่ค่อยอยู่บ้านดอกค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง สองแปดสอง ศูนย์สามหกแปด ค่ะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์แปดหนึ่ง สองแปดสอง ศูนย์สามหกแปด นะคะ เพจสวนข่านาเยียค่ะพี่น้องคะ ช่อง YouTube สวนข่านาเยียนะคะ ตัวนี้ข่าที่จะเตรียมมาปลูกแล้วนะคะ พี่น้องคะ เป็นข่าที่บ่ค่อยงามนะคะ ทางสวนจะเอามาปลูกเองนะคะ ตัวที่งามก็คือคัดให้กับพี่น้องนะคะ คัดให้กับพี่น้องส่งนะคะ จะส่งทั่วไทยนะคะ พี่น้องคะ จะส่งทั่วไทยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ สินค้าฮอดหน้าบ้านแล้ว พี่น้องค่อยจ่ายเงินนะคะ กับพนักงานขนส่ง ทางสวนขนส่งด้วยแฟกซ์นะคะ พี่น้องคะ ขนส่งโดยบริษัทแฟกซ์นะคะ รวดเร็วทันใจค่ะ พี่น้องค่ะ โทรสอบถามได้นะคะ พี่น้องค่ะ วิธีการปลูกนะคะ วิธีการดูแลรักษาทางสวน ยินดีให้คำแนะนำค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องซื้อจากสวนอื่นไปแล้วนะคะ บ่เข้าใจทางสวน อธิบายให้ได้นะคะ แนะนำให้ได้นะคะ บ่แพงความรู้ค่ะ พี่น้องแบ่งปันนะคะ แต่ละหลุมปลูกพี่น้องค่ะ ตัวนี้ก็จะมีอยู่สองนะคะ นี่สอง สองลำต้น ตัวนี้ก็จะมีอยู่สี่ลำต้นนะคะ บรรจุอยู่ในหนึ่งกล่องนะคะ พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตจบไปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ป๊าดงามแฮง